สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พามาดูทุเรียนนะครับ วันนี้เจอปัญหานะครับคิดว่าทุเรียนต้นนี้นะครับที่ผมตัดใบไปนะครับ เขา อาจจะโดนน้ำขังนะครับ ดูจากอาการหลายวันแล้วนะครับว่า เขามีการใบตกตอนเช้านะครับช่วงที่ฝน ตกชุก หลายวันนะครับ ก็เลยมาดูที่โคนนะครับโคนเขาจะเป็นเหมือนเป็นร่องอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะปรับ ปรับโคนตรงนี้ใหม่นะครับ ผมจะใช้จอบขุด แล้วก็ทำให้เขาเป็น เป็นเนินนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำระบายนะครับ กลัวว่าเขาจะรากเน่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่าน ก็ มองดูแล้วอาจจะ ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่กล้าทำอะไรมากนะ กลัวรากเขาเสียหายนะครับ ก็แค่ ขุดร่องนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำเป็นเนินนิดๆนะครับ คลุมด้วย เศษหญ้าเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ขุดไปเจอหอยทากเยอะมากเลยนะครับหอยทากเข้าไป ชอนชัยในโคนทุเรียนผมนะครับ ก็ได้เก็บออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ใบตัวนี้เขาโดน แมงมุมมาทำ มาทำรังนะครับ ทำให้ใบเขาห่อนะผมคลี่ออกเมื่อกี้ก็เสียรูปเลยนะ เขาเริ่มเขียวขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับใบใหม่ที่ที่แตกยอดออกมานะครับ นึกว่าเขาจะไม่เขียวนะครับ ใบเก่าที่ตัดก็ยังไม่ไม่ร่วงนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับทุเรียน พันธุ์โอชีหนำดำนะครับ เนี่ยครับทุกท่านทุเรียนเขาไอ แมงมุมเขาจะ มาทำทำรังครับ ผมไม่ค่อยได้ฉีดยานะครับ ไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ก็เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับเพิ่งหยุดได้สองวันครับวันนี้วันวันที่สองที่ฝนหยุดนะครับแต่ก็อากาศก็ครึ้มอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูทุเรียน ที่ผมปลูกใหม่แล้วก็ทำ อาร์ อาร์ อี ไว้นะครับรวมถึงทุเรียนต้นอื่นๆเนาะ มากันเลยครับ นี่ทุเรียนนี้ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมัก ที่ผมหมักเองนะครับหมักไว้เองนะครับผมก็มาวาง รอบๆเลยนะครับ อันนี้ใบ ใบโซมมากนะครับ ที่ที่ที่ท่านเห็นตัวนี้คือ ผมผมพ่นยาไปนะครับ แต่ยามันบังเอิญว่าไปโดนปฏิกิริยากับตัวอื่นผมใส่ผสมกับ ตัวยาหลายตัวนะมันก็เลย จับเป็นตะกอนนะครับ ก็เลยติดในใบนะครับหลายวันแล้วนะครับตัวนี้ น่าจะน่าจะไม่มีผลนะ อันนี้เชื้อราอะไรครับทุกท่าน เชื้อรา ราอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลยนะครับ ท่านใดรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับณตอนนี้ผมไม่รู้ แต่หลังจากที่ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลนะครับ ว่ามันคือราอะไร ราสนิมหรือเปล่า นี่ครับทุเรียนที่ปลูกใหม่ นะครับ ก็เนี่ยครับปัญหาของผมตอนนี้ แมงมุมครับทุกท่านนี่ เข้ามาทำใบ ผมห่ออยู่เรื่อยเลยนะครับ นี่ ก็ยังคง สดชื่นดีนะ ทุเรียนใหม่นะครับ พันหมอนทอง หลังจากที่ปลูกก่อนก่อนที่จะเอามาปลูกเขาเขามี เขามียอดเตรียมพุ่งอยู่แล้วนะครับ พอมาลงดินเขาก็เลย พุ่งออกมาเป็นใบอ่อนอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ คือ ระบบรากเขายังไม่ได้เดินแต่อย่างใดนะครับ นี่เลยครับ อาร์ อาร์ อี เดี๋ยวผมจะลองเปิดคุยดู ข้างๆว่ามีเชื้อราอะไรเกิดขึ้นหรือยัง ก็น่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะยังไม่มี เพราะว่ายังใช้เวลาไม่นานนะครับ ทุกท่านมาดูทุเรียน โอฉี ต้นนี้ครับ ก็ อันนี้น่าจะเป็นยอดเขาแล้วนะ ยอดเขาน่าจะเดินแล้วนะครับ ยอดเขาน่าจะเดินแล้วนะครับ ผมพยายาม ที่จะ ไม่ใส่ปุ๋ยเขานะครับ เขาก็ยังอยู่รอดอยู่นะครับ วันที่ สิบหก วันที่สิบหกเดือนนี้นะครับเดือน สิงหาคม เขาจะครบ เขาจะครบ สองเดือนนะ สิบหกสิงหาเขาจะครบสองเดือน นะครับ เนี่ยทุกท่าน ทุเรียนสองเดือนของผม เกือบจะสองเดือนนะครับ วันนี้วันที่ สี่นะครับ วันที่สี่ ก็ ช้าไหม ก็ช้าอยู่นะครับ ช้าอยู่ มาดูต้นนี้บ้างครับ หมอนทอง นะครับ นี่เลยหมอนทองของผม เอาเศษหญ้าคลุมโคนนะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับ มียอด เล็กๆอยู่ตรงนี้ นะครับ โผล่ออกมาหน่อยนึง ยอดของเขาก็ ยังไม่เป็นอะไร นะครับ นี่เลยครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ ต้นนี้ก็เริ่ม มียอดนะครับ ต้นนี้เริ่มมียอด นะครับ ตรงโคลน นี่นะพี่ ทุกท่าน เชื้อราครับ เชื้อราขาว ผมโรยผมราดไตโคเดอร์มาไปเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็บวกกับฝนตก หลายวันนะครับ อากาศไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนไม่มีแดดนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุเรียน ไม่มีอาการ sunburn เนาะไม่มีอาการร้อน ใบเขาก็จะอาจจะสดชื่นอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับทุเรียน ที่ตัดยอด นะครับ ใบก็ เริ่มแข็งแรงนะครับ เริ่มแข็งแรง เริ่มแข็งแรงแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่เขียวนะครับ ยังไม่เขียว โอชีน้ำดำครับ โอเคครับ ทุกท่านวันนี้ ก็ พาทุกท่านมาดูอัปเดต นะครับ สวนทุเรียนเล็กๆแปลงทดลองของผมนะครับ ในการปลูกทุเรียนไว้กินนะครับ ดูซิว่ามันจะโตหรือเปล่านะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ